เพื่อนๆนี่ยายพายก็สิ ตากผ้าเนาะค่ะเนาะจากซักผ้าแล้วก็จะมา ตากผ้าค่ะพี่น้อง ตากผ้ากันจ้าเพื่อนๆตากผ้าแล้วค่ะเนาะซักผ้าแล้วก็ต้องตากเนาะพี่น้อง บ่ซั้นก็สิ นุ่งผ้าใส่เนาะค่ะ ต้องตากให้มันแห้งมันพี่น้องปั่นปั่นแล้วก็มาตากเนาะค่ะ กางเกงค่ะ กางเกงพี่น้อง ตากกางเกงก่อนเนาะ เอา โอ้ย ตากผ้าค่ะเพื่อนๆตากผ้าค่ะ ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อจ้าเพื่อนๆ ไอ้พายก็สิขอลาลงก่อนเด้อค่ะ สี่สิบเอ็ดคนค่ะ ที่มารับชมค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อจ้าที่มาให้การรับชมเนาะค่ะเนาะยายผายกำลังตากผ้าค่ะพี่น้อง ยายผายว่าสิเซาไลฟ์เนาะค่ะเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> สิเซาไลฟ์ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจ้าไลฟ์หน้าค่อยมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆสำหรับไลฟ์นี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ ว่าผู้ใดเนาะเข้ามานี่เนาะว่าสิไปก็ได้เนาะค่ะเนาะจ้าเข้ามาทักทายค่ะ คุณหยังเนาะค่ะนี่ คุณและคุณ คุณรีวอนเนาะค่ะเนาะรีวอนเวอร์สุข เสงี่ยมเนาะค่ะเนาะจ้าเข้ามาทักทายเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาให้กำลังใจนะคะเนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ มาตากซอยผ้าซอยเนี่ยค่ะเพื่อนๆยายไปกับสิขอลาลงค่ะเด้อค่ะเดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะจ้าขอลาลงก่อนค่ะ อืมก็สิขอลาลงก่อนเด้อพี่น้องก็พ้อกันใหม่เด้อจ้าเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะจ้า ก็สิขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะจ้า น่าเขามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณคน คุณว่อนรีว่อนเนาะค่ะเนาะคุณรีว่อนเบอร์เนาะค่ะเนาะสุขเสงี่ยมเนาะค่ะเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเข้ามาให้กำลังใจส่ำนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ อืมห้าสิบคนดูนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ยายผายก็สิขอลาไปก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะจ้าไลฟ์หน้าก็มาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ยายผายก็สิขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อจ้า ไลฟ์หน้าก็มาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกคอมเมนต์ค่ะบ๊ายบาย การทุเจ้าย้ำไหน เออ กันนั่นล่ะจักย้ำไหนดอกก็ได้ เกี่ยวของพื้นอยู่ นี่ค่ะ